อ่าไม่ใช่อย่างนี้ลูกหนูจับหนูต้องจับแบบนี้ครับ จับแล้วหนูก็แค่นี้ลูก นี่เสียง เสียงไก่เห็นไหมนี่เสียงแมว แหมไม่ต้องขว้างเห็นไหม อืมเสียงแกะ อืม เสียงไก่ เสียงเสียงแมวเสียงแมวเสียงแมวหน่อยเสียงแมว อืมเสียงแมวเห็นไหม เห็นไหมลูกแค่นี้เองหนูวางมือหนูวางให้เฉยหนูไม่ต้องทิ้ง เห็นไหม อืม เสียงไก่เสียงไก่ เสียงไก่ ใช่ไหม เสียงเด็กผู้หญิง อู้เสียงแกะ เสียงแกะโดนหมาป่ากิน โอ้ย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 โดนหมาป่าอิมกัดแล้ว เสียงแมวหน่อย เห็นไหมแมวไม่น่ากลัวเห็นไหมลูก ไหนหนูอยากจิ้มตรงไหนจิ้มตรงไหน จิ้มตรงไหน โอ้ อ่ะเปลี่ยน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 เรื่องนี้เปลี่ยนเรื่องนี้
กระต่ายกับเต่า
กระต่ายกับ
กระต่ายกับเต่า
ไหม นี่เดี๋ยว นี่ มีหลายตัวเลยเสียงกบกบ โอ้โอ้โอ้ นี่ อืม
ฮ่าฮ่า